I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ X Max Story ครับผม คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับ มหกรรมรถหมวกกันน็อกนะครับของยี่ห้อ Index นะครับ หมวกกันน็อกยี่ห้อ Index เนี่ยก็เป็นหมวกที่คู่ เป็นแบรนด์นะครับที่คู่กับคนไทยเนี่ยมายาวนานนะครับเนี่ยจริงๆแล้วยี่ห้อ Index เนี่ยเขาก็จะมี แบรนด์ของเขาอีกเนี่ยอีกประมาณ 2-3 แบรนด์นะครับ อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยก็จะ บางท่านอาจจะเห็นนะครับมีหมวกกันน็อกยี่ห้อ ID ID ก็คือย่อมาจาก Index นั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับแล้วเขาก็จะมียี่ห้อ Snell นะครับ หมวก Snell เนี่ยยี่ห้อ Snell เนี่ย หลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยได้ เห็นหรือว่าคุ้นเคยเท่าไหร่ แล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งคือยี่ห้อ Proto นะครับ แล้วเขาก็เป็น ผู้ผลิตที่ผลิตหมวกให้กับ แบรนด์อื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าเขาจะมียี่ห้อของเขาเองก็คือ Index ID Snell แล้วก็ Proto นะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับผม จะพาไปนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เขาน่าจะลดตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 20 นะครับธันวาคม เป็นมหกรรมลด ราคาหมวกกันน็อกประจำปีนะครับครั้งใหญ่ของเขา นะครับ 11 ถึง 20 นะครับ ธันวาคม ก็ที่ขายเขาจะอยู่ที่ซอยท่าข้ามนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือ อยู่ที่ท่าข้ามซอย 9/1 นะครับ ก็เดี๋ยวผมพา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรับชมกัน แล้วก็พาไปดูพาไป ท่านใดสนใจก็ดูจากคลิปผมแล้วก็ วันต่อไปก็ไปเลือก ช็อปเลือกอะไรกันเองนะครับถ้าสนใจนะครับ เมื่อพูดถึงหมวก ID นะครับ ก็ต้องบอกว่าผมเองก็ เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยใช้หมวก ID มาก่อน นะครับ เขาก็จะมีหมวกพื้นฐานนะครับตั้งแต่เป็นหมวกที่เรียกว่าหมวกกะลา นะครับ จนมาถึงหมวกเปิดหน้าหมวกยกคางหมวกเต็มใบอะไรเนี่ย แล้วก็รวมจนถึงอีกหมวกประเภท motard นะครับ ที่มันเป็นคล้ายๆ แบบวิบากครับที่มันจะเป็นคางแบบ บริเวณคางเนี่ยมันจะแหลมๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขา เดี๋ยวนี้เขาพัฒนามา ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า ในฐานะที่ผมเป็นลูกค้าคนหนึ่งนะครับของหมวก ยี่ห้อ Index หรือว่า ID เนี่ย นะครับที่ผมใช้มาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้นะครับในปัจจุบันคือเรื่องของดีไซน์ คือการออกแบบลวดลายเนี่ยผมว่าโอเค ส่วนวัสดุเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับของ Index เขาได้รับมาตรฐานอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เขาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงขึ้นมาก็คือในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าการใช้งานนะครับให้มันสะดวกต่อ user ต่อผู้ใช้อะครับ อย่างเช่นนะครับ ปัจจุบันเนี่ย พวก จะมีพวก driver นะครับที่เป็นพวกรับส่งอาหารหรือว่าส่งเอกสาร messenger เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยผมว่า ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมว่ามีจำนวนมากนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเขาก็ใช้บลูทูธเนี่ย เรียกว่าก็มากขึ้นเพราะว่าบลูทูธปัจจุบันก็เหลือเพียงแค่หลัก พันต้นๆนะครับราคาไม่ได้สูงมาก ก็คืออยากให้ทาง Index เนี่ย เขา ผลิตหมวกมาให้มันมีช่องสำหรับ ใช้ร่วมกับบลูทูธได้นะครับคือช่องเว้าหู เผื่อสำหรับคนที่ใช้บลูทูธนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความโดยเฉพาะความปลอดภัยนะครับของชาวสองล้อนะครับที่ เวลาเขาพูดเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องสามารถกดรับแล้วก็พูดได้เลยเพราะว่าบลูทูธปัจจุบันมันมีระบบตัดเสียงนะครับเวลาคุยโทรศัพท์ก็ จะได้ยินเสียงชัดเจนดีนะครับ ตอนนี้นะผมอยู่บริเวณทางลอดใต้อุโมงค์ ตรงแยก มหาสวรรค์นะครับหรือว่าแยกดาวคะนองนะครับ ถ้าเขาสามารถปรับปรุงพัฒนาได้เนี่ยผมว่าเขาจะได้ลูกค้าเพิ่มอีกมากมาย ตอนนี้นะครับผมอยู่บนถนนพระรามที่2นะครับ ก็เดี๋ยวผมกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยท่าข้ามนะครับแยกหน้า เนี่ยครับตรงแยกระหว่างโฮมโปร กับบิ๊กซีนะครับเนี่ย คือซอยท่าข้าม นี่นะครับแยกนี้ นะครับท่านใดที่จะมาก็ มาตามผมได้เลยแล้วก็เดี๋ยวใต้คลิปผมจะมีลง location ไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขี่ไปซอย 9/1 นะครับท่าข้าม 9/1 ปึ๊บนี่นะครับซอยข้างโลตัส ชื่อว่าคอรัมนะครับ
หน้าออดีพี่ ตรงเลยตรงนี้
อ๋อ พอดีพี่รปภ.เขาบอกนะว่า นี่ให้จอดแถวนี้ อ้าวถึงแล้วนะครับนี่ข้างหน้าผม ขายหมวก ID เขามาทำเป็นฮอเอาไว้สำหรับ ขายโดยเฉพาะเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่จุดขายของงานมหกรรมนะครับต้องบอกว่าลดหนักมากนะของหมวกแบรนด์ ID นะครับ Index เนี่ย ก็เดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับเข้าไป ชมกันเลยนะครับไปครับผม นี่นะครับหน้าร้าน ถ้าท่านใดมาก็สามารถจอดมอเตอร์ไซค์ได้บริเวณฟุตบาทนะครับนี่ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบริเวณจุดที่เขาจำหน่ายนะครับ ของหมวกแบรนด์ ID นะครับ Index ไปครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน อันนี้ครับก็ เป็นจุดขายหมวกที่ลดราคานะครับเนี่ย 1,000 บาท 900 นะครับเนี่ย อันนี้เป็นแบรนด์ Snell นะครับเนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่ นะครับนี่แบรนด์ Snell นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบรนด์ Index นะครับเนี่ย อันนี้เป็นแบรนด์ Index ก็อันนี้เป็นหมวกเต็มใบนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำสีสันปิดปานนะครับนี่มีสปอยเลอร์ด้วย นี่ครับสีดำ สีขาว 1,000 บาทนะครับเนี่ย นี่ก็มี นี่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นแว่นมีแว่นในครับ มีชิวหน้าแล้วก็เป็นแว่นสองชั้น นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับเนี่ย นะครับ นี่ก็ 1,000 บาท แล้วก็ด้านนี้ 1,500 นะครับนี่อันนี้เขายังมีแถมกระเป๋าใส่หมวกกันน็อคด้วย นะครับเนี่ย อันนี้เป็นรุ่นอีคอนนะครับเนี่ย อีคอนก็เป็นสไตล์ของหมวกโมตานะครับเนี่ย คางก็จะแหลมๆคล้ายๆวิบาก เดี๋ยวเราไปชมข้างในต่อ ส่วนนี้เป็นแบรนด์ โปรโตนะครับเนี่ยยังไม่แกะถุงเลย นะครับ อันนี้สามารถถอดคางได้นะครับรุ่นนี้ นี่รุ่นนี้ถอดคางได้ นี่ก็เป็นโตโตนะครับเนี่ยอันนี้สีเขียว นี่เป็น นี่ แบบ วิบากครับเนี่ย บอกว่าสวยครับเนี่ยอันนี้สีสันปิดปาร์ต มีพีคหมวกด้วยนะครับคือปีกด้านบนนะครับ เอาไว้บังแดดบังอะไรได้ นะครับ นี่ครับ Snell เนี่ยครับยี่ห้อ Snell สีเหลือง ด้านนี้เป็นหมวกเด็กนะครับเนี่ย นี่หมวกเด็ก ไซส์เล็กนะครับเนี่ย นี่ครับสีน้ำเงิน สีชมพู ก็ท่านใดมีบุตรหลานครับมา เลือกซื้อ นะครับเลือกช็อปไปได้ นะครับหรือจะเป็นหมวกเปิดหน้า นะครับอันนี้คือหมวกเปิดหน้านะครับเนี่ยพอดีเขายังไม่แกะถุง นี่นะครับ นี่ถ้าเรา นั่งวินต้องเจอเนี่ยได้ซ้อนต้องใส่หมวกประมาณเนี้ย นะครับอันนี้ก็ราคา400 บาท นะครับนี่ก็400 บาท นี่เขา วันแรกนะครับเนี่ยยังไม่แกะถุง ก็ อันนี้เป็นประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้มีโลโก้ของยามาฮ่าด้วย นะครับอันนี้เรียกว่าหมวกเปิดหน้านะครับเนี่ย หน้า นี่ด้านหลังมี ผมให้ดูรวมๆแล้วกัน ต้องบอกว่ามีเยอะนะครับนี่ ไปจนแถบด้านโน้น แล้วก็ยังมีหมวกกองนะครับเนี่ยอันนี้เป็นหมวกกะลานะครับ นี่ที่เรียกว่าหมวกกะลาหรือว่าหมวกครึ่งใบนะ อันนี้ก็ยี่ห้อ Index นะครับเนี่ยหมวกเลดี้ ก็สำหรับเวลาเรานั่งวินเนี่ยก็ใช้อย่างนี้กัน นี่ครับสีชมพู สวยงาม มีเยอะนะครับใครต้องการ หมวกที่ราคาไม่แพงครับจับต้องได้ ได้รับมาตรฐานมก.บ้านเรานะครับก็ มาได้นะครับนี่ อันนี้ก็เต็มใบนะครับแต่ว่าออกจากใบเล็กๆนะครับเนี่ย550 บาท เนี่ยแถบนี้550นะครับ ส่วนนี้ราคาถูกที่สุดนะครับของการลดราคา เนี่ยหมวกกะลานะครับเนี่ยครึ่งใบ เนี่ย120 บาทนะครับ คือมันจะไม่มีที่ไม่มีชิวหน้าปิดนะครับ ส่วนที่มีชิวหน้าคือด้านนี้ นี่นะครับ อันนี้ราคา150เนี่ยที่บอกว่ามีชิวหน้าคืออย่างนี้ นี่นะครับเนี่ย มันก็จะมีตัว เนี่ยปิดนะครับเนี่ย ตัวชิวปิดกันลมนะครับเนี่ยอันนี้150 บาท นี่ครับยี่ห้อ Index นี้สีฟ้านะครับ เป็นหมวกครึ่งใบเหมือนกันแต่ว่ามีชิวปิดกันลม ดูสีส้ม นี่หมวกสีส้มนะครับลายทุ่งน้อย เนี่ยมีชิวกันลมนะครับอันนี้150 บาทนะครับ ไหลไปกันต่อ ก็อันนี้เป็นหมวก เปิดหน้านะครับเนี่ย550ก็จะเป็นหมวกของไซส์ผู้ใหญ่ นะครับผมแกะให้ดู นี่ อันนี้เราก็จะคุ้นเคยกันหน่อย นะครับนี่ลายนี้550 บาท หรือใครเป็นสายคลาสสิก นะครับ คลาสสิกเรโทรนะครับนี่ก็ประมาณนี้เขาเรียกว่าหมวก5แพ็ค3แพ็ค5แพ็คเนี่ย นะครับเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็550 บาทนะครับเนี่ย ส่วนด้านนี้220นะครับ นี่ครับอันนี้มีโลโก้ยามาฮ่า นี่ก็มีโลโก้ยามาฮ่านะครับเนี่ย นะครับ ใครที่ชอบยามาฮ่าก็มาเลือกชอบเอา นี่แบบนี้ก็มี เขาก็เอามาลดราคาให้นะครับ นี่ครับสายหวาน นี่ครับสายหวานสีสวยเลย นี่ครับสีฟ้า อันนี้สำหรับน่าจะเป็นหมวกแถมของรุ่นยามาฮ่าฟินนะครับนี่ มีโลโก้ด้านหลังยามาฮ่าเนี่ยเขียนว่าฟิน นะครับนี่ เขาก็มาลดราคา อันนี้แถบนี้ราคา220นะครับเนี่ยรุ่นฟินเนี่ย220นะครับ ผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่ครับตอนนี้ก็มีลูกค้า เข้ามาวันแรกครับเนี่ยมาเลือกชม สินค้ากันมากมาย ส่วนนี้เป็นหมวกเต็มใบครับ สีสันสุดยอด นะครับนี่ ID นะครับเนี่ย นี่800นะครับ นี่ ID สีสันแสบสันนะครับเนี่ย800 บาท สีเขียว สีม่วงนะครับเนี่ย
ม่วงก็สวยนะ
อันนี้ม่วงด้านนะครับเนี่ยม่วงด้าน อันนี้ออกชมพูนะครับชมพูส้ม นี่ครับสีเหลือง ดำล้วน ชิวเขาก็มีแยกขายนะครับนี่ ผมให้ดู ปึ๊บปาดไป
เหรอ ยังไม่รู้เลยอยู่ข้างนอก
ผมให้ดูรอบๆร้าน
จะไปดูให้
นี่นะครับ บอกว่านี้วันแรกนะครับก็ มีลูกค้ามาเลือกชมเลือกช็อปกันนี่ มี2ซอยนะครับนี่ซอยนี้ แล้วก็ซอยนี้ ท่านใดมาก็เลือกช็อปกันตัวเองนะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็มาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับ แบรนด์ของหมวก ID นะครับมี ID Index แล้วก็ Proto นะครับแล้วก็ Snell นะครับก็อยู่ที่ซอยท่าข้ามซอย 9/1 นะครับมาได้ มาทางเส้นพระราม 2นะครับ ก็เข้ามาซอยท่าข้ามได้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมคงขอเวลาเลือกชมหมวกนะครับถ้าชอบอาจจะเลือกซื้อไป นะครับก็เดี๋ยวไงก็ว่ากัน นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ